วิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แอร์เบไลป์ซิกปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณสนามเรดบูลอารีนาเวลา 3 นาฬิกา ราคาบอลเสมอ แอร์เบไลป์ซิกเจ้าบ้านเกมนี้กุนซือไม่มีปัญหาในการจัดทีม ลงจัดเต็มหมดทุกขุมกำลังผู้รักษาประตูปีเตอร์กูรักซี่ลงเฝ้าเสา แนวรับดาโยอุปเมกาโน ส่วนเกมรุก ดานี่โอโมลงคู่กับเอมิลฟอสเบิร์ก กองหน้าตัวเป้าเป็นหน้าที่ของยูซุฟโพเซน ส่วนผีแดงทีมเยือนเกมนี้โอเลกุน่าโซชาจะกลับมาส่งชุดใหญ่อีกครั้งหลังพักไปเพื่อรายการนี้อยู่หลายคน มีตัวแบนรายเดียวก็คือเฟร็ดกองกลางของทีม กองหลังวิกตอร์เดเดเลฟยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายแนวรุกมีบูโน่แฟร์นันด์คู่หน้าเอดิสันคาวานี่ลงคู่กับมาคารัสฟอร์ด ก็ต้องถึงดีกาแน่นอนกับเกมนี้กับบอลแชมเปี้ยนส์ลีกที่วัดกันว่าใครจะผ่านเข้ารอบต่อไป กลุ่มนี้มี 9 คะแนนเท่ากันทั้ง 3 ทีมโดยแอร์เบไลป์ซิกเสียเปรียบที่สุดเพราะต้องชนะเกมนี้เท่านั้นจึงจะผ่านเข้ารอบ เกมลีกล่าสุดก็เสมอบาเยิร์นมาแบบสุดเดือด 3-3 จะดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผลงานก็แรงอยู่ทุกรายการชนะมา 4 จาก 5 เกมหลังสุด งานนี้ดวลกันน่าจะเข้มข้นไม่น้อย ราคาบอลออกมาเสมอเลือกฝั่งหากวัดแล้วขออิงกับผีแดงที่องค์รวมยังเหนือกว่า มีลุ้นเบียดชนะผ่านเข้ารอบ ผลที่คาดแมนยูไนเต็ดชนะ 2-1 โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขาด 3 นักเตะในเกมเยือนเอเบเรซิกแต่จะได้ดาวิดเดเคอากับลุคชอกลับคืนทีม โซชาแถลงความพร้อมก่อนเกมสำคัญนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่จะออกไปเยือนเอเบเรซิกวันอังคารนี้ โดยสภาพทีมจะได้เดเคอากับลุคชอกลับมาแต่จะไม่มีคาวานี่ มาซิยาวและเฟร็ด บินไปทำศึกที่เยอรมนีด้วย เดเคอามีปัญหาบาดเจ็บมาจากเกมที่เซาท์แฮมป์ตันจนพลาดเกมกับเวสต์แฮมแต่ตอนนี้ฟิตสมบูรณ์แล้ว พร้อมทวงตำแหน่งคืนจากดีนแฮร์ริสันที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมลอนดอนสเตเดียม ขณะที่ลุคชอก็สลัดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าเรียบร้อย เดเคอากลับคืนทีมอีกครั้งลุคชอก็จะร่วมทีมไปกับเราด้วย ส่วนอองโตนี่กับเอดิสันคาวานี่พวกเขามีปัญหาเล็กน้อยแต่จะไม่ได้เดินทางไปกับทีม โซชาตอบคำถามนักข่าวเมื่อวันจันทร์ สำหรับมาซิยาวกับคาวานี่ต่างได้รับบาดเจ็บมาจากนัดที่เวสต์แฮม ขณะที่เฟร็ดจะติดโทษแบนเพราะโดนไล่ออกในเกมพ่ายคาบ้านต่อปารีสแซงต์แชร์แมงไป1-3 เจสซี่ ลินการ์ดแข้งส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลโซเซดัดในช่วงเดือนมกรานี้ เรอัลโซเซดัดกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดึงลินการ์ดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคมตามรายงานจาก Sky Sports เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ลินการ์ดกลายเป็นส่วนเกินของปีศาจแดงโดยมีโอกาสลงเล่นเพียง 2 เกมในลีกคัพซีซั่นนี้ และไม่ได้ลงสัมผัสเกมทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก แม้แข้งวัย 27 ปีจะเหลือสัญญาจนถึงซัมเมอร์ปีหน้าแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมจะปล่อยนักเตะย้ายสังกัดในเดือนมกราคม โดยอาจพิจารณาใช้เงื่อนไขขยายสัญญา 1 ปีกับลินการ์ด ก่อนจะปล่อยย้ายทีมแบบถาวรหรือยืมตัว ตามรายงานระบุว่าเรอัลโซเซดัดกำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดึงลินการ์ดเข้ามาเพิ่มทางเลือกในแนวรุก หลังทีมดังแคว้นบาสเคยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจกับปีศาจแดงก่อนหน้านี้ โดยการดึงอนันยานาไซมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์ปี 2017 ในซัมเมอร์ปี 2017 ปัจจุบันเรอัลโซเซดัดเป็นรองจ่าฝูงลีกเมืองกระทิงหลังเก็บ 25 คะแนนจากการลงเล่น 12 นัดตามหลังแอตเลติโกมาดริดเพียงแต้มเดียวแต่ลงเล่นมากกว่าตราหมี 2 เกม ซึ่งทีมดังแห่งแคว้นบาสยังจำเป็นจะต้องเพิ่มขนาดทีม เนื่องจากต้องลงเล่น 3 รายการสำคัญอย่างลาลีกา ยูโรปาลีก และโคปาเดลเร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางแผนเสริมทัพล่วงหน้า โดยเล็งคว้าคิแลนทิปเปียแบ็กจอมบุกจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทัพในซัมเมอร์หน้า เดอะเทเลกราฟสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตามองทิปเปียมานานหลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนหน้าที่เจ้าตัวจะย้ายจากสเปอร์ไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี 2019 ด้วยซ้ำ และโอเลกุน่าโซชาก็อยากได้ดาวเตะรายนี้มาเป็นคู่แข่งของอารอนวานบิซาก้าในตำแหน่งแบ็คขวา และข่าวเผยว่าโซชาไม่ได้พอใจในฝีเท้าของวานบิซาก้าแต่อยากได้ทิปเปียที่ขึ้นชื่อว่าเป็นฟูลแบ็คที่เปิดบอลได้อย่างแม่นยำที่สุดคนหนึ่งนั้นเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาและเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกให้กับแมนยูนั่นเอง ควนมาต้าดาวเตะสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงเรียกร้องและกระตุ้นเพื่อนๆอย่าเสียประตูง่ายๆเพราะเป็นงานยากและไม่ใช่ทุกเกมที่จะสามารถคัมแบ็กกลับมาเก็บชัยชนะได้ ฮวนมาต้ากองกลางชาวสเปนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ระมัดระวังอย่าเสียประตูให้กับคู่แข่งง่ายๆก่อนเพราะการกลับมาแซงเอาชนะทีหลังนั้นถือว่าเป็นงานยากตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ มาต้าถูกส่งลงสนามในครึ่งหลังก่อนจ่ายสุดสวยให้กับมาคาร์ฟอร์ดยิงประตูในเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกคัมแบ็กเอาชนะเวสต์แฮมได้ถึงถิ่น 3-1 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ฮวนมาต้าเตือนเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเขาต้องหยุดเสียประตูก่อนในเกมเยือน แม้พวกเขาจะทำสถิติเก็บชัยชนะรวด 100% ช่วงเกมเยือนที่ผ่านมาก็ตาม ปีศาจแดงเสียประตูแรกในเกมพรีเมียร์ลีกทั้ง 5 เกมนอกบ้านในฤดูกาลนี้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือพวกเขาสามารถพลิกกลับมาเก็บชัยชนะได้ โดยการคัมแบ็กนัดล่าสุดเกิดขึ้นในเกมกับเวสต์แฮมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังพวกเขาโดนนำไปก่อน 1-0 ก่อนใช้เวลาในครึ่งหลังรัวแซงกลับมาชนะได้ 3-1 ที่ลอนดอนสเตเดียม เราไม่ได้เล่นตามแผนเลย มันแสดงให้เห็นว่าเราต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นในครึ่งแรก และวิธีที่เราเล่นในช่วงเริ่มเกม มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่รู้ว่าแม้เราจะตามหลัง 1 หรือ 2-0 แต่เราสามารถกลับมาได้ เพราะเรามีผู้เล่นและคุณภาพในการเข้าทำ แต่มันก็มีแนวโน้มที่อันตรายที่จะต้องตามหลังคู่แข่งเสมอ เพราะวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด และเราไม่สามารถกลับมาได้แบบนี้ ในครึ่งแรกเราอาจโชคดีนิดหน่อยที่บุกไปตามหลังแค่ 1-0 แต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องดี พวกเขาทำประตูได้จากลูกตั้งเตะ ซึ่งเรารู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากในจุดนี้ ในครึ่งหลังเราทำได้แค่ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น และผมคิดว่าเราทำได้ดี เราเสียประตูเพิ่มและเราสร้างโอกาสและยิงได้ 3 ประตู และเราสามารถยิงได้มากกว่านี้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมาก แต่มันเป็นเกมที่อันตราย เมื่อคุณเสียประตูเร็ว เพราะมันยากมากที่จะกลับมา แต่ด้วยช่องว่างของคะแนนเพียง 4 คะแนน จากทีมอันดับที่ 4 กับทีมอันดับที่ 10 ทำให้มาต้ารู้ดีว่าทุกแต้มต่อจากนี้มีค่ามหาศาล หากแมนยูต้องการรักษาตำแหน่งไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้า มันเป็นฤดูกาลที่แปลกประหลาดคาดเดาอะไรไม่ได้มาก ทีมใหญ่หลายทีมเสียคะแนน และไม่มีทีมนำที่ชัดเจนเลยแม้แต่ทีมเดียว ดังนั้นเรารู้ว่าเราต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย และตอนนี้เราคว้า 3 คะแนน และหวังว่าเราจะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะ4อันดับแรกคือจุดที่เราต้องการจะอยู่ในช่วงสิ้นปี และแน่นอนว่าในตอนท้ายของฤดูกาล